สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ STOCK ติด PIN by ปิ่นชุติกาญจน์ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาติด PIN ประเด็น hot ประเด็นร้อนอะไรนะคะ ก็น่าจะต้องมาติด PIN กับในเรื่องของมาตรการนะคะ โครงการจากทางภาครัฐนะคะ ช่วงนี้เนี่ยส่งท้ายปีนะคะ มีออกมาเรื่อยๆนะคะ เดินหน้ามาถึง อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ เราจะมาติด PIN ปักหมุดโครงการคุณสู้เราช่วยค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีค่ะพี่หนู
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะเราก็ชวนพี่หนูนะคะมาพูดคุยกันนะคะกับโครงการนะคะ คุณสู้เราช่วยนะคะ ก็พี่หนูนะคะ ก็เป็นนักวิเคราะห์นะคะที่ดูในส่วนของกลุ่มแบงค์นะคะกับกลุ่มไฟแนนซ์นะ อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องพูดถึงกลุ่มนี้แหละนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะในส่วนของกลุ่มแบงค์แล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยเรามาดูในเรื่องของตัวโครงการนะคะ ชื่อแบบสู้นะ เราต้องสู้นะ คุณสู้เราช่วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการแก้หนี้นะคะ ซึ่งมีข่าวมาช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยสักพักหนึ่งแต่ว่าก็เรียกได้ว่าเคาะรายละเอียดกันมานะคะ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ในแง่ของตัวรายละเอียดนะคะ เขาจะมาช่วยอะไรเราบ้างนะคะ รัฐบาลเนี่ย เดี๋ยวเราให้พี่หนูเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ก็ต้องบอกว่าโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างกระทรวงการคลังนะครับธนาคารประเทศไทยแล้วก็สมาคม สถาบันการเงินของรัฐแล้วก็ สถาบันการเงินของต่างชาตินะครับรวมไปถึงนอนแบงค์ที่เป็นบริษัทลูกของ ธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับก็คิดโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งโครงการนี้จริงๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองมาตรการนะครับคือโครงการมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับกับมาตรการจ่ายปิดจบ ซึ่งทั้งสองมาตรการนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตรงจ่ายตรงคงทรัพย์เนี่ยเรียกว่าเป็น มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับให้สามารถรักษา asset ของตัวเองไว้ได้นะครับทั้งบ้านรถแล้วก็สถานที่ประกอบการนะครับโดยจะให้ ให้กับในส่วนของสินเชื่อบ้านนะครับสินเชื่อรถแล้วก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับโดยจะมีการลด ลดค่างวดนะครับในสามปีและสามปีนะครับโดยปีแรกเนี่ยจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากลูกลูกหนี้เนี่ยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองเนี่ยจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีที่สามเนี่ยจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากลดค่างวดแล้วเนี่ยยังมีการพักดอกเบี้ยไว้ด้วยนะครับสามปีนะครับโดยเงินที่จ่ายเข้ามาเนี่ยจะเอาไปตัดเงินต้นเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปเสียดอกเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกหนี้เนี่ยสามารถจ่ายได้นะครับตามเงื่อนไขในสามปีเนี่ยดอกที่พักไว้เนี่ยก็จะยกให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นโครงการที่เรียกว่าเงื่อนไขดีมากๆนะครับอีกมาตรการหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของจ่ายปิดจบนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น เรียกว่าเป็นมาตรการให้ปลดหนี้ให้กับลูกหนี้นะครับใน หนี้ที่เหลือค้างน้อยๆนะครับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะให้ลูกหนี้เนี่ยมีการกลับมาจ่ายบางส่วนนะครับแล้วก็จะปิดธนาคารเนี่ยก็จะปิดบัญชีไปให้เลยครับ
อืมค่ะเดี๋ยวกลับมาที่มาตรการนะคะที่หนึ่งที่สองนะคะเดี๋ยวเอามาตรการที่หนึ่งดีกว่ามาตรการที่สองเนี่ยอาจจะค่อนข้างเอ่อไม่ได้มีรายละเอียดเยอะนะเพราะว่าบอกไปละว่า ห้าพัน บาทนะคะช่วย ห้าพัน นะคะ
ครับ
ก็จ่ายปิดแล้วก็จบไปนะแต่ว่าไอ้ที่จ่ายตรงแล้วคงทรัพย์เนี่ยหมายถึงว่าของไม่ได้หายใช่ไหมพี่หนูเอ่อทั้งบ้านทั้งรถทั้งในเรื่องของตัวบริษัทนะเอ่อเอ่อผู้ประกอบการอย่าง เอส เอ็ม อี นะคะแต่คราวนี้เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีวงเงินที่จะช่วยเหลือประมาณเท่าไหร่คะในแต่ละรายการเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่หนู
ก็สำหรับโครงการนี้เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของ ลูกหนี้นะครับที่อาจจะเรียกว่าเป็นรายย่อยหน่อยนะครับโดยสินเชื่อบ้านเนี่ยก็ต้องมีมูลค่าเนี่ยไม่เกินห้าล้านบาทนะครับ
อืม
ส่วนสินเชื่อรถเนี่ยก็ไม่เกิน แปดแสน นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
ในส่วนของ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ต้องมีวงเงินหนี้เนี่ยไม่เกินห้าล้านบาทครับ โดยลูกหนี้ที่เข้าสามารถเข้าร่วมได้เนี่ยก็จะต้องเป็น หนี้ที่เกิดก่อนหนึ่งมกรานะครับแล้วก็สถานะบัญชีเนี่ยในตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาเป็นต้นมาเนี่ยต้องมีการค้างชำระนะครับสามสิบวันนะครับแต่ไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่า เป็นเป็น เอ็น พี แอล ไปแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของที่เคยเคยเป็น เอ็น พี แอล มาก่อนนะครับแล้วก็มีการปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่มีค้างชำระนะครับหรือว่าค้างชำระไม่เกินสามสิบวันนะครับแต่กลุ่มนี้เนี่ยต้องเป็นกลุ่มที่เคยมีการปรับโครงสร้างหนี้มาก่อนนะครับ
อืมค่ะฟังอย่างนี้นะคะบางคนบอกว่าเอ้ยฉันจะไม่จ่ายเพื่อจะเข้าโครงการนี้สามสิบวันนี้ทำไม่ได้ต้องต้องเขานับย้อนไปแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนตุลานะคะดังนั้นเนี่ยใครไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็น เอ็น พี แอล หรือว่าจะไม่จ่ายก็อย่าคิดว่าจะไม่จ่ายนะคะเพราะว่าเขานับคนที่มีปัญหานะคือ มองว่าอาจจะมีโอกาสว่าจ่ายไม่ไหวเองหรือว่าบางคนที่อาจจะนับเป็น เอ็น พี แอล ไปแล้วก็ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลเข้ามาช่วยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโครงการดีมากๆก็คือดีกับลูกหนี้มากๆเพราะว่าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะพักไปตั้งสามปีนะแล้วก็เงินต้นเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะทยอยจ่ายไม่ต้อง จ่ายเต็มจำนวนนะคะก็ถ้าดูแบบนี้เองเนี่ยในแง่ของตัว ลูกหนี้เองนะคะคราวนี้เนี่ยใครที่เข้าข่ายบ้างแล้วภาพเนี่ยในแง่ของการที่จะไปเข้าโครงการเนี่ยเขาจะทำยังไงคะเขาเลือกยังไง
คือในส่วนนี้เนี่ยจากการสำรวจของธนาคารประเทศไทยนะครับมี
ค่ะ
ลูกหนี้เนี่ยที่เข้าข่ายจะได้รับการช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านรายนะครับคิดเป็นรายบัญชีเนี่ยก็ สองจุดหนึ่ง ล้านบัญชีนะครับวงเงินหนี้คงค้างทั้งหมดเนี่ย แปดจุดเก้า แสนล้านนะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ลูกหนี้ทุกคนนะครับที่จะเข้าโครงการได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยลูกหนี้ต้องสมัครเข้าไปเองนะครับโดยก็ตอนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเปิดเว็บไซต์ในการสมัครแล้วนะครับก็สมัครได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยทาง สถาบันการเงิน ที่มีลูกหนี้มีบัญชีอยู่เนี่ยก็จะติดต่อกลับไปนะครับว่าจะให้เข้ามาคุยเงื่อนไขตรงนี้นะครับ
อืมค่ะเอ่อก็มีเริ่มละเริ่มแล้วนะคะใครที่เรียกได้ว่าเข้าข่ายนะคะก็อยากจะได้รับความช่วยเหลือตรงนี้ก็สามารถสมัครกันได้นะคะแต่คราวนี้แน่นอนว่าพอพักนะในเรื่องของตัวดอกเบี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันเดินทุกวันนะ <laughs> มันเกิดขึ้นทุกวันนะคะแล้วอย่างนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขาเอาเงินจากที่ไหน มาจ่ายให้แทนสำหรับในเรื่องของดอกเบี้ยที่ลูกหนี้ไม่ต้องจ่ายแบบนี้ค่ะพี่หนุ่ม
ก็ต้องบอกว่าเงินที่ใช้ในโครงการเนี่ยรัฐบาลไม่ได้จ่ายเลยนะครับ
ค่ะ
จริงๆเงินจากโครงการเนี่ยมาจากสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเงินที่
อืม
สถาบันการเงินเนี่ยเคยจ่ายสมทบเข้าไปในกองทุนเพื่อการฟื้นฟูนะครับตอนนี้เนี่ยจ่ายกันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับคือโครงการนี้ก็จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดึงออกมาจากเงินตรงนั้นนะครับมาตั้งเป็นกองทุนนะครับ ส่วนส่วนกลางนะครับแล้วก็ธนาคารไหนที่มีลูกค้าเข้าร่วมมากเนี่ยก็จะดึงเงินตรงนั้นไปใช้นะครับส่วนเป็นครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็นเงินที่สถาบันการเงินเองเนี่ยที่ทำมีลูกมีลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสมทบอีกครึ่งหนึ่งครับ
อืมก็คือสรุปเราช่วยก็คือแบงค์ช่วยนั่นแหละหรือเปล่าคะ
ใช่
<laughs> ค่ะก็ก็ช่วยกันเองนะคะอ่าแต่ว่าก็ตรงนี้เองเนี่ยในแง่ของการที่ช่วยแบบนี้นะลดในเรื่องของอ่าต้องบอกว่าไม่ได้ลดแหละก็คือจ่ายเต็มจำนวนในส่วน เอฟ ไอ ดี เอฟ แต่ว่าดึงเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยตรงนี้แล้วคราวนี้เนี่ยในเรื่องของลูกหนี้ได้แน่นอนแหละนะคะแต่ว่าในส่วนของตัวผู้ประกอบการหมายถึงในฝั่งของแบงก์เองนะคะหรือว่าไฟแนนซ์ที่เกี่ยวข้องกับมาตรการตรงนี้เนี่ยเขาได้หรือเขาเสียยังไงคะพี่หนุ่ม
จริงๆต้องบอกว่ามาตรการนี้เนี่ยเราสามารถประเมินผลกระทบจริงๆเนี่ยอาจจะทำได้ยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่ทราบนะครับว่าจะมีลูกหนี้ของแต่ละธนาคารเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าให้ประเมินโดยคร่าวๆเนี่ยก็ต้องประเมินว่าการที่แบงก์มีการพักดอกเบี้ยไปซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าเป็นรายได้หลักของธนาคารนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวธนาคารเนี่ยเสียรายได้ตรงนี้ไปนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะดีในส่วนของสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารเนี่ยตรงที่ว่า เมื่อลูกหนี้เนี่ยมีความสามารถในการจ่ายเพราะจ่ายลดลงนะครับก็อาจจะทำให้คุณภาพสินทรัพย์ของเขาเนี่ย ปรับตัวดีขึ้นนะครับในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณภาพสินทรัพย์ปรับตัวดีขึ้นเนี่ยการตั้งสำรองเนี่ยก็น่าจะลดลงได้นะครับหรือว่าในเคสที่เคยเป็น เอ็น พี แอล มาก่อนเนี่ยแล้วกลับใช้มาเป็นหนี้ปกติได้เนี่ยการตั้งสำรองตรงนี้ก็จะลดลงไปนะครับแต่ว่าเราก็มองว่า ผลกระทบที่รายได้ดอกเบี้ยเนี่ยจะลดลงเนี่ยมันมาก่อนนะครับในขณะที่คุณภาพสินทรัพย์ที่จะปรับตัวดีขึ้นเนี่ยมันจะทยอยตามมาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบระยะสั้นเนี่ยรายได้หายไปก่อนนะครับในส่วนของการตั้งสำรองที่อาจจะลดลงเนี่ยก็อาจจะเป็นในอนาคตครับ
อืมแปลว่าถ้าจะมองว่าเอ่อในภาพของความดีประโยชน์เนี่ยอาจจะเป็นภาพที่ยาวไปหน่อยแต่ว่าตอนนี้อาจจะโดนก่อนในเรื่องของตัวดอกเบี้ยที่จะไม่ได้ก็คือเป็นขารายได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเราประเมินแบบนี้เนี่ยในส่วนของแบงค์ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้นะคะที่เรียกได้ว่าเอ่อให้สินเชื่อนะคะแต่ละแบงค์ก็ให้สินเชื่อแต่ละประเภทไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยใครที่ดูจะได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะแล้วก็ใครที่คิดว่าเออน่าจะได้รับผลกระทบ ค่อนข้างน้อยนะคะ
จากการประเมินของเรานะครับก็สินเชื่อหลักๆที่มันจะเข้าโครงการเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยสินเชื่อบ้านนะครับสินเชื่อรถแล้วก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ท่านนะครับถ้ามาดูโครงสร้างโครงสร้างสินเชื่อของกลุ่มธนาคารนะครับก็สิ้นสุดเนี่ยนะสิ้นไตรมาสสามนะครับเข้าเป็นข้อมูลล่าสุดเนี่ย เราผมก็ประเมินว่าตัว เค เค พี กับ ที ที บี นะครับน่าจะเป็นธนาคารที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าทั้งสองธนาคารนี้มีสินเชื่อรวมสามประเภทนี้เป็นสัดส่วนที่สูงกว่าธนาคารอื่นนะครับโดย เค เค พี เนี่ยมีสัดส่วนสามประเภทรวมกันเนี่ยถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ ที ที บี เนี่ยก็มีสัดส่วนตรงนี้เนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มองว่าถ้าถ้ามองว่าคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือใครไปแล้วเนี่ย ธนาคารที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยก็ประเมินว่าจะเป็น เค ที บี กับ บี บี แอล นะครับเนื่องจากว่าสองธนาคารนี้มีสัดส่วนน้อยนะครับโดย เค ที บี มีในสัดส่วนสินเชื่อสามประเภทรวมกันเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ บี บี แอล เนี่ยมี สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมฟังอย่างนี้นะคะไอตัวที่ได้รับผลกระทบน้อยเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่พี่หนูชอบต้องมีสักตัวแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวค่อยไปดูนะว่าตัวไหนที่พี่หนูชื่นชอบแล้วก็เป็น top pick นะคะเอ่อก่อนที่ไปตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกลุ่มสถาบันการเงินกลุ่มไฟแนนซ์บ้างดีกว่านะคะว่าเออตรงนี้เขาได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะคะค่ะ
ก็สำหรับกลุ่ม Finance เนี่ยก็ต้องบอกว่าคนที่เข้าข่ายนะครับอยู่ในร่วมโครงการเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทลูกของธนาคารพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใน ในเซ็ตตอนนี้ก็มีแค่สองบริษัทนะครับที่เข้าข่ายนะครับก็ก็คือติดล้อกับ เค ที ซี นะครับในส่วนติดล้อเนี่ยเขามีสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับซึ่งก็ไปเข้าข่ายในส่วนของโครงการจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปนะครับจะได้รับผลกระทบในส่วนของรายได้ดอกเบี้ยที่จะลดลงนะครับตรงนี้เนี่ยติดล้อจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับแต่ว่าติดล้อเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์นิดนึงนะครับในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่จะไปเข้าในส่วนของมาตรการจ่ายปิดจบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าไม่ได้รับไม่ได้รับผลกระทบในส่วนของรายได้ดอกเบี้ย ที่ลดลงมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากประเมินว่า หนี้ที่จะเข้าข่ายเนี่ยน่าจะเป็นหนี้ที่เขาตัดศูนย์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าที่กลับมาจ่ายถึงแม้ว่าจะจ่ายบางส่วนก็ตามนะครับก็น่าจะเป็นผลดีกับเขานะครับรวมถึงว่าในส่วนของการตั้งสำรองเนี่ยอาจจะลดลงได้ในอนาคตด้วยนะครับในส่วน เค ที ซี เนี่ยก็ได้ประโยชน์ทั้งสองด้านเลยนะครับตรง เค ที ซี เนี่ยมีหลักๆเนี่ยก็เป็นสินเชื่อบัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่เรียนไปเหมือนติดล้อนะครับว่าในส่วนของรายได้ดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับเนื่องจากตัดหนี้ศูนย์ไปแล้วแต่ว่าการตั้งสำรองเนี่ยก็น่าจะลดลงได้ในอนาคตนะครับ
อืมค่ะก็ทั้งในส่วนของแบงค์นะคะแล้วก็ไฟแนนซ์นะคะตัวที่เรียกได้ว่าได้รับผลกระทบได้ประโยชน์นะคะก็ทราบไปแล้วแต่คราวนี้นะคะถ้าเรามาดูทาง sector นะทั้งในส่วนของแบงค์แล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่หนูให้น้ำหนักการลงทุนยังไงบ้างคะ
สำหรับ sector แบงก์ก่อนนะครับเราก็ให้น้ำหนักลงทุนปกติอยู่นะครับเนื่องจากมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยสินเชื่อของแบงก์เนี่ยค่อนข้างจะชะลอตัวมากนะครับก็ไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยสินเชื่อยังหดตัวอยู่เลยนะครับเมื่อถ้าเทียบกับสิ้นปีหกหก
ค่ะ
แต่ว่าในไตรมาสสี่เนี่ยก็มีสัญญาณนะครับในในเดือนเดือนสิบเนี่ยก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวของสินเชื่อแล้วนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการเบิกจ่ายสินเชื่อค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าไตรมาสสี่เนี่ยสินเชื่อน่าจะฟื้นตัวขึ้นได้นะครับแต่ว่า เอ็น พี แอล เนี่ยอาจจะยังเห็นการเพิ่มขึ้นของ เอ็น พี แอล อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เลยให้น้ำหนักการลงทุนปกติอยู่ครับ
อืมค่ะแปลว่าในเรื่องของตัว เอ็น พี แอล อาจจะเป็นประเด็นที่ยังต้องตามต่อแล้วก็แม้ว่าจะมีมาตรการตรงนี้มาเนี่ยก็กว่าจะถึงระยะเวลาสมัคร <laughs> กว่าจะอนุมัติอะไรตรงนี้ใช่ไหมคะก็อาจจะต้องเอ่อรอผลอีกนิดนึงอันนี้เนี่ยในส่วนของตัวแบงค์เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย top pick ของพี่หนูค่ะ top pick ของพี่หนูเนี่ยยังเป็นตัวเดิมหรือเปล่าเพราะเราเคยคุยกันหลายรอบนะคะ top pick แบงค์เป็นตัวอะไรคะ
ครับ Top pick เราก็ยังเลือกเป็น เค ที บี เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าตัว
ค่ะ
เค ที บี เนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับได้รับผลกระทบจากโครงการคุณสู้คุณสู้เราช่วยเนี่ยไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เราเลือกมาเป็น top pick ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เนื่องจากว่า เค ที บี เนี่ยเป็นธนาคารที่มีความเกี่ยวเนื่องกับรัฐค่อนข้างเยอะนะครับเราก็มองว่าน่าจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนต่างๆของรัฐนะครับตัวสินเชื่อภาครัฐเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ทำให้ตัวสินเชื่อของ เค ที บี เนี่ยเติบโตได้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย เค ที บี ก็เป็นธนาคารที่มักจะเป็นตัวกลางในการส่งผ่าน นโยบายทางการเงินนะครับจากรัฐบาลสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์ในส่วนของรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับรวมไปถึง แอปต่างๆที่ใช้ในโครงการต่างๆเนี่ยทำให้ตัว เค ที บี เนี่ยจะได้ Data ตรงนั้นนะครับแล้วก็สามารถได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วยนะครับเราก็เลยเลือกเป็น top pick ของกลุ่มธนาคารนะครับโดย เค ที บี เนี่ยเราก็ให้ราคาพื้นฐานที่ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ ครับ
อืมค่ะก็ยังลุ้นกันได้นะสำหรับในส่วนของ เค ที บี ยังดีต่อเนื่องไปนะคะสำหรับ ในปีหน้าซึ่งคิดว่าถ้าเห็นภาพในเรื่องของการลงทุนภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นนะซึ่งจริงๆเนี่ยเสริมนิดนึงแล้วกันเพราะว่าในส่วนของตัวทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็มองว่าสำหรับปีหน้านะคะในเรื่องของการลงทุนภาครัฐเนี่ยน่าจะขยายตัวสักประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบจากปีนี้เองนี่มันขยายตัวแค่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยติดลบนะคะดังนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการเบิกจ่ายเองหรือว่าในเรื่องของตัวสินเชื่อนี้น่าจะขยายตัวดีนะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ Finance ดีกว่าพี่หนูมีคำแนะนำยังไงบ้างคะให้น้ำหนักอย่างไรกับในส่วนของ Finance คะ
สำหรับกลุ่ม Finance เนี่ยปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะได้รับผลกระทบเยอะมากนะครับจากระบบเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มเช่าซื้อนะครับที่ที่สินเชื่อหดตัวค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับเช่าซื้อแล้วก็ตัวตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับเขาก็เลยมีการชะลอการปล่อยสินเชื่อออกไปนะครับจะมีเพียงในกลุ่มที่จำนำทะเบียนนะครับที่สินเชื่อเนี่ยยังเติบโตได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบ ดูย้อนหลังไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเติบโตในปีนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเติบโตน้อยกว่า ที่ในอดีตที่ผ่านมานะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เลยให้น้ำหนักตรงนี้เนี่ยเป็น ลงทุนปกติเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกลุ่ม Finance โดยที่ความเสี่ยงในเรื่องของ เอ็น พี แอล ที่ยังเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องติดตามอยู่ครับ
ค่ะถึงแม้ว่า เอ็น พี แอล เนี่ยจะเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนว่าต้องมีตัว top pick ที่พี่หนูมองว่าเออค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ เอ็น พี แอล ลงด้วยหรือเปล่านะคะตัวไหนนะคะที่พี่หนูมองว่าเออยังซื้อได้นะยังลงทุนกันได้
ครับ สำหรับ top pick ของกลุ่ม Finance เนี่ยผมก็เลือก เอ็ม ที ซี นะครับเนื่องจากว่า เอ็ม ที ซี เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มแล้วเนี่ยการเติบโตสินเชื่อเนี่ยโดดเด่นกว่ากลุ่มเลยนะครับสิ้นไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยโตได้ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในขณะที่สวัสดิ์เนี่ยมีสินเชื่อหดตัวนะครับแล้วก็ติดล้อเนี่ยเติบโตได้แค่รู้สึกจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แต่แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ย เอ็ม ที ซี เนี่ยคุณภาพสินทรัพย์ของเขาเนี่ยยังโดดเด่นกว่ากลุ่มค่อนข้างมากเลยนะครับในขณะที่กลุ่มเนี่ยมี เอ็น พี แอล อย่างที่เรียนแล้วนะครับมี เอ็น พี แอล เนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็น่าจะยังเพิ่มขึ้นต่อในไตรมาสสี่ด้วยนะครับแต่ว่า เอ็ม ที ซี เนี่ยคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยดีสวนทางกับกลุ่มเลยนะครับโดยมี เอ็น พี แอล เนี่ยลดลงต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถลดระดับ เอ็น พี แอล ได้เนี่ยเป็นไตรมาสที่ห้าติดต่อกันแล้วด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกมาเป็น top pick นะครับโดยราคาพื้นฐาน เอ็ม ที ซี เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสามบาทครับ
ค่ะก็วันนี้ได้ครบถ้วนนะคะในเรื่องของตัวรายละเอียดนะของโครงการเนี่ยใครที่เข้าข่ายนะจะไปรับในเรื่องของตัว ช่วยนะความช่วยเหลือนะคะรัฐบาลที่ผ่านจากแบงค์นั่นแหละนะคะในส่วนของเงินที่ ส่งเข้ามานะคะแล้วก็ในส่วนของมุมมองเกี่ยวกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะหรือว่าแบงค์แล้วก็ในส่วนของสถาบันการเงินไฟแนนซ์นะคะตรงนี้ top pick นะคะ เค ที บี กับ เอ็ม ที ซี นะคะค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูมากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราส่วน อี พี หน้านะคะเราจะมาติดพินปักหมุดประเด็นฮอตประเด็นร้อนไหนนะคะจริงๆนักลงทุนเนี่ยสามารถส่งมาได้นะอยากจะให้เรามาพูดคุยในประเด็นอะไรนะคะแล้วก็ฝากติดตามในส่วนของ อี พี ที่ผ่านผ่านมาด้วยนะคะหุ้นที่เราแนะนำไปจริงๆเราก็มีแนะนำสำหรับหุ้นในไตรมาสนี้นะคะก็น่าจะเล่นกันมาหลายตัวนะในเรื่องของตัวกลุ่มอย่างกลุ่ม Finance เองเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ย เค ที ซี จริงๆก็ มีความน่าสนใจนะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในช่วงที่ การจับจ่ายใช้สอย spending นะคะ ยังคงดีต่อเนื่องนะคะเดี๋ยว อี พี หน้านะมาพบกันใหม่นะคะกับ Stock ติด PIN by ปิ่นชุติการวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ